เจอเป้าหมายนะครับ จัดท่าเล็งนะครับ เห็นไหม จัดท่ายิงของเรานะครับ จัดท่ายิงยังไงนะท่ายิงที่มีการบังนะการบังตามภูมิประเทศนะไม่ว่าจะเป็นหินหรือว่าต้นไม้ใหญ่นะครับ จัดท่ายิงนะครับตามองไปข้างหน้านะครับนะเป้าหมายเด่นเป้าหมายชัดนะครับพร้อมลั่นไกนะครับพร้อมลั่นไกนะครับกั้นลมหายใจนิดนึงนะ ลั่นไกไปนะครับ แต่อันดับแรกก็คือนะครับนะท่ายิงนะครับท่ายิงของเราลักษณะท่าทางนะครับท่ามั่นคงนะครับมีการบังเรียบร้อยนะครับอ่ามีท่าทางนะครับท่ายิงการลั่นไกแล้วก็เป้าหมายนั่นเองนะครับมามาถึงอาวุธปืนพกนะครับหลายๆคนนะครับปืนพกนะครับเวลาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ทำไมเขาให้อ่า อาวุธปืนมันเฉียงมาข้างหน้านิดนึงนะครับนะการเฉียงมาข้างหน้ามันจะเป็นการอ่าเหลมองของเจ้าของอาวุธนะครับมองไปข้างหน้านั่นคือเป้าหมายข้างหน้านะครับพอเป้าหมายข้างหน้าเราก็เหลดูปืนนะครับแต่ถ้าอาวุธปืนมาอยู่ข้างหลัง เห็นไหมเรามองไม่เห็นนะครับไม่รู้จะหยิบถูกหยิบผิดนะครับแต่ถ้ามาอยู่ข้างหน้าเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับนะพอเรามองเป้าหมายนะครับเรารู้แล้วว่าภัยกำลังมานะครับพอภัยมาปุ๊บเราเหลดูปืนแล้วนะเวลาเราคุยนะครับเราคุยเราเหลดูปืนนิดนึงเราก็คุยไปตามปกตินะครับแต่ถ้ามีอะไรตุกติกปุ๊บ เห็นไหมครับนะ มันจะเร็วนะครับนะการการชักปืนการชักอาวุธปืนนะครับนะมันจะเร็วด้วยยุทธวิธีของตัวเราเองนะครับสมองของเรานะครับสั่งการนะครับนะอาวุธมันอยู่ที่ใจนะครับถ้าใจไปสั่งอาวุธมันก็เป็นอาวุธที่ร้ายแรงทันทีนะครับนะเราต้องควบคุมใจให้ได้นะครับนะ โอเคนะ อ่าลักษณะเราก็คุยไปปกตินะครับคุยไปปกติแต่ถ้ามีอะไรยึกยักปุ๊บนะครับนะยิงทันทีนะครับได้นะ มีอีกอย่างนะครับจงพึงระลึกอยู่เสมอนะครับอาวุธทุกกระบอกนะครับมีกระสุนในรังเพลิงพร้อมที่จะสังหารศัตรูอยู่ข้างหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับหรืออาวุธแต่ละชนิดนะครับ เราควรระลึกอยู่เสมอนะครับในรังเพลิงทุกกระบอกนะครับก่อนที่เราจะเล่นอาวุธเราต้องเคลียร์ปืนนะครับ เคลียร์ลูกกระสุนให้มันเรียบร้อยนะครับพร้อมลั่นไกทิ้งนะครับ นะ อาวุธปืนนะครับสำคัญนะครับใครที่ถืออาวุธปืนไม่ว่าปืนเถื่อนหรือว่าถูกกฎหมายนะครับนะขาของคุณจะก้าวเข้าไปในกรงขังข้างหนึ่งแล้วนะครับการเล่นปืนนะครับเล่นให้เป็นนะครับเล่นให้ถูกวิธีนะครับแต่ที่สำคัญให้ถูกกฎหมายนะครับ อ่ะเวลาเราใช้ปืนนะครับใช้ใจสั่งมันนะครับอย่าให้ปืนมาสั่งใจเรานะครับเราต้องเป็นคนสั่งใจไปจับปืนนะครับจับปุ๊บเป็นอาวุธทันทีนะครับแต่ถ้าใจเราไม่สั่งมันก็เป็นแค่เศษเหล็กธรรมดาโอเคครับไป